ก่อนจะดูคลิป รบกวนเม้นบอกด้วยนะครับ ว่าอยากดู อี พี ต่อไปไหม ความเดิมจากตอนที่แล้ว ผมได้ทำการเข้าไปที่ Time Machine และทำการย้อนเวลา เพื่อกลับไปยันโลกอนาคต แต่ทว่า ผมก็ดันไปยันโลกดาบพิฆาตอสูร แต่ถ้าเกิดว่าบทมันเป็นอย่างนี้ล่ะ ด้วยความที่เครื่องขัดข้องจึงได้ผมได้ย้อนมาอยู่ที่ยุคที่มนุษย์และไดโนเสาร์สามารถอยู่ร่วมกันได้ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน ด้วยความที่ว่ามนุษย์ในยุคนี้มีความสนใจในการศึกษาเกี่ยวกับฟอสซิลไดโนเสาร์เป็นอย่างมาก แถมในตอนนี้ยังมีไดโนเสาร์อยู่อีกด้วย โดยยุคนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม มีทั้งไดโนเสาร์กินพืช และก็ไดโนเสาร์กินเนื้อ โดยผมถูกวาร์ปมาที่นี่ และผมก็ได้มีจุดประสงค์ใหญ่ที่สำคัญก็คือการสร้างจูราสสิกพาร์คครับ และผมคิดว่าผมจะตั้งชื่อยุคนี้ว่า ไทรแอสซิก จูราสสิก โดยตลอดระยะเวลาที่ผมอาศัยอยู่ในยุคนี้ ผมจะทำการสร้างจูราสสิกพาร์ค ทำการล่ามังกร และทำการลงนรกครับ สำหรับใครที่พร้อมแล้ว ก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ Enjoy the video ฮะ อย่าลืมตอบคำถามตอนต้นคลิปของผมด้วยนะครับ เปิดมาในวันที่ สามร้อยหนึ่ง ผมได้ย้อนมาในยุคที่มีชื่อว่ายุคจูราสสิก ดูไปดูมาแล้วก็ขอเปิดกล่องหน่อยละกันครับ หยิบขวานไม้ออกมาพร้อมกับทุบหีบทิ้ง นี่แหละ สองร้อย ไอ คิว นานๆทีผมจะตัดไม้ในวันแรกบ้างนะ แต่ก็ขอหน่อยเถอะ ผมได้ทำการตัดไม้มาเป็นจำนวนหนึ่งครับ ตัดเสร็จผมก็ได้ทำการมุ่งตรงไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ทันทีครับ ระหว่างทางก็ขอแวะขโมยของหน่อยละกันนะ หลุดของไปหลุดของมาก็เหมือนมีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งจ้องมองผมอยู่ครับ ด้วยความที่ตอนแรกผมยังไม่ได้ใส่ mod ชื่อของ monster จึงไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แต่ไปมาก็ขอลองตีหน่อยละกันอะจึ๊อะจึ๊บโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีหนีโอเคคราวหน้าผมจะไม่หาเรื่องไดโนเสาร์ซีซัวละ ระหว่างทางผมได้ทำการแวะขโมยหนังสือกลับไปด้วยครับ ไม่ดีไม่ดี เรียกว่าขโมยไม่ได้ เรียกว่ายืมดีกว่านะ โอเค ฟังดูดีกว่าเยอะ ก่อนที่ผมจะไปเจอบ้านหน้าตาแปลกๆด้วยครับ ทรงนี้มันน่าจะอยู่ใน mod ไดโนเสาร์อันใหม่ที่ผมใส่เข้ามาแหละ ดูดิ ของที่ drop ก็ค่อนข้างดีแหละครับ มีทั้ง sifter แล้วก็มีทั้ง มันคือเครื่องอะไรวะ ขโมยมาก่อนแล้วกันนะ ก่อนนี้ผมยังได้ทำการเปิดหีบดูแล้วเห็นว่ามันมี bio glue แล้วก็ coal อยู่ครับ ซึ่งเจ้า bio glue เนี่ยในอนาคตจะเป็นของที่ต้องจำเป็นต้องใช้อย่างมากเลยล่ะ พอ loot ของจนพอใจแล้วก็ได้ทำการออกเดินทางทันทีครับ ในวันที่ สามร้อยหนึ่ง ผมได้ทำการเดินทางออกไปทั่วเลยแหละ เพราะว่าในตอนนี้ผมอยู่ในยุคไดโนเสาร์ การที่ผมเจอบ้านยิ่งไวจะเป็นข้อดีในการเอาชีวิตรอดของผมเป็นอย่างมากครับ ระหว่างทางก็มาเจอนักขุดฟอสซิลครับ ก็เลยแวะทักทายกับพี่แกซะหน่อย แต่พี่แกขายของแพงเกินไป ผมเลยทำการ loot ของพี่แกแล้วก็วิ่งหนีออกมา อ้าวฟังทันไหมไม่ทันก็กลับไปฟังใหม่ละกัน พอพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ผมก็ได้มาเจอกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เป็นแห่งที่สองครับ แน่นอนว่ามาถึงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ทั้งที สิ่งที่ดีคือการขโมยของครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็ค่อนข้างจะ rich เลยทีเดียวเชียวครับ เนื่องจากว่า ว้าว เพชร ว้าว ขวาน ของรักของข้า เอ่ออย่าเพิ่งมาเม้นนะครับ คำนี้ผมก๊อปมาจาก พี เค Walkman เอาเป็นว่าคืนนี้ผมก็นอนที่หมู่บ้านนี้ครับ ในวันที่ สามร้อยสอง ผมได้ทำการทักทายเจ้าอัลโลซอรัสก่อนจะทำการพายเรือออกสู่ท้องทะเลเพื่อเป็นโจรสลัดครับ พายไปพายมาก็มาเจอแท่งหินอะไรสักอย่างครับ ในใจผมก็สั่งมาว่าให้ขุดมันทันทีครับ ผมจึงได้ทำการเริ่มละเลงขุดมันครับ เพราะผมคิดว่าผมจะเอาอันนี้มาทำการตกแต่งบ้านครับ ซึ่งในอนาคตผมใช้แน่นอนครับ ระหว่างทางก็ได้ทำการล่าวัวไปด้วย จนในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงที่ที่พอจะสร้างบ้านได้ให้อยู่ชั่วคราวครับ แต่ไปมาก็อยู่ยาวเลยแหละนะ เออไม่พูดเยอะแล้วกัน ผมได้ตัดสินใจที่จะทำการสร้างบ้านแบบมั่วๆครับ ใจผมสั่งมาแบบนี้จะทำไงได้อะเนาะ พอวางทุกอย่างจนเสร็จหมดแล้วฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วครับ ในคืนนี้ผมเลยว่าจะนอนพักก่อนแล้วค่อยลุยต่อในวันพรุ่งนี้ครับ ในวันที่ สามร้อยสามถึงสามร้อยสี่ ผมยังได้ทำการสร้างบ้านทันที ก็จะแบบว่าไม่พูดเยอะแล้วกันนะ มันยาวอะ นี่ไงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยปะสวยปะ ปิดท้ายด้วยการเอาคราฟรั้วเพื่อไปตกแต่งหน้าบ้านครับ ก็ใจมันสั่งมาแบบนี้อีกแล้วนะจะทำไงได้อะเนี่ยเป็นไงสวยปะเออก็เออผมคิดได้แค่นี้แหละจริงๆอะในวันที่สามร้อยห้าผมได้ทำการหยิบของที่ผมได้ทำการหลูดมาจะทำการอะไรนักหนาเออและได้รู้ว่ามันคือเครื่อง Analyzer ครับ ก่อนจะทำการหยิบ pickaxe หินของผมโง่ๆเพื่อลงไปขุดเหมืองครับ ใช้เวลาทั้งวันกับการขุดเหมืองไม่พูดเยอะแล้วกันเจ็บคอ ในวันที่สามร้อยหกผมได้ทำการ craft เตาเผาขึ้นมาครับ เนื่องจากว่าผมต้องเผาเหล็ก เออแค่นี้แหละ เอ้า เอ้ารอฟังอะไรอยู่เผาเหล็กครับใช่ แล้วก็ craft อุปกรณ์ไงล่ะ ยากตรงไหนอะก่อนที่ผมจะได้ทำการสร้างแปลงผักขึ้นมาครับ ไม่ใช่แปลงผักดิ แปลงข้าว เออ ต้องเรียกว่าแปลงข้าวสิ เออ ใช่ เออทำไมวันนี้กูหลอนแปลกๆเนี่ย เออ เอาเป็นว่าผมได้ทำการสร้างแปลงข้าว ปลูกข้าว เออจะ พอทำการวางน้ำเสร็จสิ้นแล้ว ผมยังได้ทำการพรวนดินครับ นั่นแน่เงียบทำเข้มตั้งนาน เอาจริงๆผมก็แค่ขี้เกียจพากย์เท่านั้นแหละ หลังจากที่ผมได้ทำการพรวนดินเสร็จแล้ว ผมได้ทำการปลูกข้าวต่อครับ ปิดท้ายคืนนี้ด้วยการล้อมรั้วไม่ให้สัตว์เข้าไปเหยียบย่ำข้าวของผม งั้นนะ วางแบบคนฉลาด พอวางเสร็จก็หมดคืนไปแล้วครับ ดังนั้นผมเลยว่าจะขอพักผ่อนก่อน ในวันที่ สามร้อยเจ็ด และ สามร้อยแปด ผมได้ทำการคราฟอุปกรณ์ให้เรียบร้อย อย่างเช่น โล่ เสื้อเกราะ แล้วก็ดาบเหล็กครับ ซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าผมคงไปผจญภัยสินะ แต่เปล่าเลย ผมลงเหมืองครับ ใช่แล้วครับ แค่ลงเหมืองแหละ โดยผมยึดคติไว้ว่าปลอดภัยไว้ก่อน หลังจากที่ผมได้ทำการเตรียมตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมยังได้ทำการขุดเหมืองทันทีครับ เอาจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ดวงดีมากๆเลยอ่ะ นี่นะ ดูนะ ว้าวเพชร ไหนดูซิกี่เม็ดหนึ่งสองโอเคสองเม็ดไปกันต่อครับ ว้าวเพชร ผมนี่เป็นคนที่ดวงดีจริงๆเลยอ่ะโอ้ จะเก๊กหล่อไปทำไมวะ เอาเป็นว่าผมได้ทำการเอาเพชรไป craft เป็น pickaxe ครับ ก่อนจะกลับไปผมยังได้ทำการขุด obsidian ไปเป็นจำนวนหนึ่งด้วยครับ เพราะผมตัดสินใจที่จะทำการ craft เป็นโต๊ะ enchant ขึ้นมาครับ ในอนาคตจะสำคัญเป็นอย่างมากเลยแหละ พูดปุ๊บก็ทำปั๊บในวันที่ สามร้อยเก้า ผมได้ทำการ craft เป็น enchant table ขึ้นมาครับ แถมด้วยการ craft bookshelf เพิ่มเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งครับสำหรับโปร Minecraft เนี่ยก็จะรู้ว่าเจ้า bookshelf เนี่ยสามารถนำไปเพิ่มเลเวลในการ enchant ได้ครับ ซึ่งผมก็ได้ตัดสินใจที่จะทำการนำเจ้าโต๊ะ enchant เนี่ยมาวางไว้ที่บ้านนั่นซะเลยล่ะครับ ถือว่าแบบสะดวกในการวางดีฮะ ด้วยความที่ว่าตอนนี้เจ้า bookshelf ยังไม่พอ ผมก็เลยตัดสินใจวางแค่นี้ก่อนละกันนะ แวะ enchant เกาะซะหน่อยหนึ่งละกัน เอาเป็น protect สองแหละ ก่อนที่ผมจะเห็นว่าผมมีของตกแต่งอยู่เป็นจำนวนมาก ผมยังได้ทำการตกแต่งบ้านให้มันดูดีขึ้นอีกนิดนึงอ่ะนะ ผมได้ทำการหยิบ Ancient Stone Brick ที่เหลืออยู่เพียงแค่ แปด อันเท่านั้น มาวางเรียงกันเป็นจำนวน ห้า บล็อกครับ ก่อนที่ผมจะนำของตกแต่งวางขึ้นไปข้างบนอย่างเช่นไหหรือแก้วและสิ่งของต่างๆเข้าไปเพื่อให้มันมีความสวยงามอะนะ ข้างส่วนข้างหน้าบ้านของผมก็ตัดสินใจวางเป็นขวดกะโหลก จากนั้นด้วยความว่างของผมผมจึงกลับมาปลูกข้าวต่อดีกว่านะเฟี้ยวฟ้าวดีอะก่อนที่ผมจะยัดซากฟอสซิลเข้าไปที่เครื่อง Analyzer ครับ และผมก็ค่อนข้างที่โชคดีเลยครับ ที่ตัวแรกได้ก็คือโมซาซอรัส ดี เอ็น เอ ครับ ใช่แล้วครับ เหมือนชะตามันนำพาเรามาพบเจอกันอีกครั้งครับ ถ้าใครจำได้ซีรีส์ หนึ่งร้อย วันครีเทเชียสตัวแรกที่ผมเลี้ยงก็คือโมซาซอรัสเหมือนกันครับ โอ้โห นี่มันพรหมลิขิตชัดๆเลย จากนั้นผมก็ได้ทำการหาข้อมูลจนมันหมดวันไป ส่วนเช้าวันสดใสวันที่ สามร้อยสิบ ผมได้ทำการวางโมเดลเข้าไปให้มันตกแต่งให้บ้านสวยงามกว่าเดิมครับ พร้อมกับกลับมาปลูกข้าวอีกนิดหน่อยๆด้วยความเป็นนักเลงอยู่ในสายเลือดของผมก็ได้ทำการหาเรื่องเจ้าแกสโทนิสครับ โดยพี่แกกัดทีถึงแม้จะไม่เจ็บมากแต่ knockback ก็ค่อนข้างแรงครับ แต่ด้วยบารมีของผม ผมก็ได้ทำการปราบเจ้าหนูนี่ได้ในที่สุด ไม่มีความยากอะไรเลย เอาเป็นว่าเดินทางกันต่อดีกว่าครับ โดยจุดประสงค์ของผมก็คือการหา bio ghoul และ slime ครับ โดยผมก็ได้ใช้เวลาสักพักหนึ่งจนเดินทางมาถึง biome ป่าน้ำเน่าครับ จากนั้นผมได้ทำการหาที่แคมป์รอครับ ในระหว่างที่รอผมก็เจอแมลงแปลกๆ ผมยังลองตวัดดาบเข้าไปดูไม่นานนักมันก็ร่วง แต่มันก็ drop เวลเป็นจำนวนมากเลยแหละครับ ช่างมันเข้าสู่ประเด็นต่อ ผมได้ทำการยืน เอ เอฟ เค รอจนหมดวันไปหนึ่งคืน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของ slime ต่อครับ จนถึงวันที่ สามร้อยสิบเอ็ด เจ้า slime น้อยก็เกิดครับ ยังดีที่มันเกิดมาถึงสองตัวเข้าด้วยกัน แต่ตัวแรกก็ไม่ได้ drop slime อะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ drop แค่ก้อนเดียวเท่านั้น แต่ตรงกันข้ามกับ slime อีกตัวครับ ที่ผมได้ลองทำการฆ่าดูและมันก็ drop slime ball มาค่อนข้างเยอะๆครับ ก็ยังดีคุ้มอยู่ฮะเออ โดยเจ้า slime ตัวนี้ drop slime ball มากถึง สี่ ลูกเลยทีเดียวเชียว เมื่อเทียบกับตัวแรกที่มัน drop เพียงลูกเดียวเท่านั้นครับ ก่อนจะทำการวิ่งกลับบ้านครับ โดยระหว่างทางก็มาเจอเจ้าควาก้าครับ อนาคตฉันจะมาจับแก ก่อนจะเดินทางมาถึงบ้านมันก็ดึกแล้วครับ ผมเลยว่าจะพักที่วันนี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางต่อ กลับมาซากฟอสซิลเข้าไปที่ analyzer แล้วก็นอน สามร้อยสิบสอง ผมได้ทำการมาที่แคมป์ขุดฟอสซิลครับ จากนั้นผมยังได้ทำการมา loot ทรายครับ ซึ่งเป้าหมายผมก็มีแค่นี้แหละนะนะ พอได้ทรายมาจำนวนหนึ่ง ผมจึงได้ทำการเอามันไปเผาที่เครื่อง furnace ทันที ความที่ว่าตอนนี้ถ่านไม่ค่อยพอแล้วก็เลยขอเติมถ่านเข้าไปอีกนิดหน่อยแล้วกันนะ จะเล่าทำไมวะเนี่ย ไม่นานนักมือผมก็ลั่นไปกดคลิกขวาครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการปล่อยเจ้าแมลงเมกาโนล่าทันทีครับ ซึ่งผมลองสังเกตดูนิดหน่อยแล้วไปศึกษาดู YouTube อีกหน่อยนึง ก็ได้เห็นว่าผมสามารถเอาเจ้ากระดูกเนี่ยมาทำให้มันโตได้ครับ ผมจะทำการหยิบกระดูกที่มีทั้งหมดเข้าไปยัดให้พี่แกทันทีครับ แต่ยัดไปยัดมาพี่แกก็โตจนสุดแล้วเอาเป็นว่า มา craft เครื่องต่อกันดีกว่าครับ ผมได้ตัดสินใจ craft เจ้าเครื่องที่มีชื่อว่า Culture Vat ครับ ที่ผมหา slime มาก็เพื่อจะ craft เครื่องนี้โดยเฉพาะ โดยเครื่องนี้จะเป็นการเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ให้เป็นไข่หรือตัวอ่อนครับ ซึ่งผมจึงได้ทำการ craft เจ้าเครื่องนี้ออกมาทันทีครับ ซึ่งหลังจาก craft เสร็จมันก็นำทางไปถึงขั้นตอนต่อไปครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คือนำเจ้า ดี เอ็น เอ เนี่ยไปยัดกับเจ้า Bio Glue ครับ ในระหว่างที่รอผมจึงได้ทำการ enchant พลั่วของผมให้เป็นขุดไวบวกสามครับ จากนั้นผมจึงได้ตรงมาที่ข้างบ้าน และได้ทำการขุดเป็นรูทันทีครับ โดยแผนของผมก็คือจะเลี้ยงโมซาซอรัสไว้ข้างๆบ้าน มันอาจจะฟังดูโง่ครับ แต่ในตอนนี้พื้นที่ของผมยังไม่ใหญ่นะ ก็แบบนี้แหละก็ดีดีพอละ เอาน้ำจากแปลงผักเข้าไปเทในนี้ให้มันเต็มครับ จากนั้นก็ใช้เวลากว่าสองวันเต็มกับการขุดบ่อครับ พอขุดจนเสร็จมันก็ดึกซะแล้วล่ะครับ พอถึงวันที่ สามร้อยสิบห้า ผมยังตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้งเพื่อหาเจ้าไบโอกูครับ แต่ในระหว่างที่ผมเดินทางผมก็ได้ไปเจอกับจระเข้ยักษ์ยุคดึกดำบรรพ์ซึ่งผมก็ถูกใจเจ้าตัวนี้เป็นอย่างมาก ผมจึงตัดสินใจที่จะทำการฆ่ามันและเอา ดี เอ็น เอ ของมันมาให้ได้ แต่ถ้าเกิดให้ผมสู้ตัวต่อตัวกับมัน ผมก็คงสู้กับมันไม่ไหวครับ ผมเลยได้ทำการใช้เล่ห์เหลี่ยมโดยการขุดไปด้านล่างของมัน และได้ทำการสอยมันจากที่พื้นโดยที่ผมสามารถตีมันได้และมันตีผมไม่ได้ครับเนี่ยเห็นทางไหมโผล่ออกมาแวบๆอะไปต่อดีกว่าเออค่อยๆขุดค่อยๆขุดเฮ้ยเอ้ยแน่แน่แน่เห็นปากแล้วเออ อะชืบอันนะด้วยความที่อยู่ต่อหน้ามันดาบผมค่อนข้างเบาจึงให้ผมต้องละเลงดาบเข้าไปที่ตัวมันเป็นจำนวนมากครับ กว่ามันจะหลับก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้ว หลังจากที่ผมได้ทำการฆ่าพี่เคลงได้ ผมจึงออกมาทันทีและได้เก็บซากฟอสซิล จากนั้นผมจึงทำการวิ่งหนีกลับบ้านครับ แต่ในระหว่างทางกลับก็เหมือนจะโชคจะไม่เข้าข้างผมสักเท่าไหร่ฮะ ด้วยความที่ว่าผมได้ไปเจอกับบ่อแปลกๆครับ จากนั้นผมจึงทำการลองตักมาสักสองสามขันดูครับ ตอนแรกมันก็เหมือนยังไม่มีอะไรนะ แต่ไปไปมาๆมันกลับมีตัวออกมาล่าผมเฉยเลยครับ มันคือสลามตัวเล็กที่มีชื่อว่าทาครับ ทาหรือต้าวะ เอาเป็นว่าผมอ่านมาว่าเจ้าทาแล้วกันนะสำเนียงอินดี้เดีย ซึ่ง skill ของมันก็ทำให้ผมตามัว แล้วก็จากนั้นก็ติดสถานะอะไรแปลกๆเข้าครับ และในที่สุดผมก็ร่วง ใช่ครับ ผมโดนเจ้าสลามน้อยฆ่าครับ ในวันที่ สามร้อยสิบหก ผมยังได้ทำการ craft เจ้าเครื่อง feeder ออกมา เพื่อเตรียมพร้อมในการเลี้ยงเจ้าหนูโมซาซอรัสทันที ด้วยความที่ว่าผมนึกขึ้นได้ว่าข้างๆบ้านผมจะมีวัวและไก่อยู่จำนวนหนึ่งครับ ผมยังทำการเก็บข้าวและ seed ขึ้นมาเพื่อเอาไปต้อนมันครับ มานี่มา โอ้โห กูเรียกเป็นหมาเลย เอาเป็นว่าผมได้ใช้ฟางข้าวในการล่อวัวเข้ามาครับ จากนั้นผมจะทำการสร้างเป็นกรงในการขังพี่แกครับ ซึ่งที่ผมสร้างกรงใหญ่ขนาดนี้มันก็ไม่ใช่อะไรหรอก ผมขี้เกียจสร้างเป็นสองอันครับ เนื่องจากว่าผมจะต้องทำการต้อนไก่มาอีกฝูงหนึ่งด้วย ใช้เวลาไม่นานผมก็ได้ทำภารกิจของวันนี้จนเสร็จสำเร็จครับ ปิดท้ายด้วยเอารั้วปิดคอกทิ้งครับ อันนะจบภารกิจ ในวันที่ สามร้อยสิบเจ็ด ผมได้ทำการเดินทางตามหาไบโอกูต่อครับ เนื่องจากว่ามันเป็นของที่ค่อนข้างสำคัญเป็นอย่างมากเลยแหละ ระหว่างทางก็มาเจอ เออ เฮ้ยยังพูดไม่จบเลย เอาใหม่เอาใหม่เขียนบทใหม่แป๊บ ผมได้ทำการหยิบเพชรขึ้นมาจากในหีบ และได้ทำการ craft มันเป็นขวานเพชรขึ้นมาครับ จากนั้นผมยังทำการหยิบ lapis และตรงไปที่โต๊ะ enchant ทันทีครับด้วยความที่ว่าผมหา efficiency จากใน enchant ครั้งนี้ไม่เจอ ผมจึง enchant ดาบไปก่อนครับ ในครั้งที่สองมันมี efficiency สาม ครับ ซึ่งต้องใช้ถึงสามเวลเลยทีเดียวเชียว แต่ผมก็ยอมจ่ายละฮะ จากนั้นด้วยความเห่อของใหม่ผมจึงมาตัดไม้ทันทีครับ ในวันที่ สามร้อยสิบแปด และ สามร้อยสิบเก้า ผมก็ทำการเดินทางไปอย่างปกติแหละครับ แต่มันไม่ปกติตรงที่อะเดะ ไอ้นี่น่าคุ้นๆนะ เฮ้ย กูต้องแก้อีกละ ขอบพระคุณมากครับ ผมละเหนื่อยจริงๆ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับสองวันนี้ ผมได้ตัดสินใจทำการ craft เจ้าเตาเผาออกมาเพิ่ม และได้ทำการเผา cobblestone ให้มันกลายเป็น stone ธรรมดาครับ เนื่องจากว่าผมตัดสินใจที่จะทำการ craft เจ้า stone brick ครับ ซึ่งมันจะมาตกแต่งบ้านได้ค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวเชียวฮะ ในระหว่างที่ผมรอหินที่กำลังเผาอยู่ สายตาผมก็เหล่ไปเห็นหมู่บ้านที่อยู่อีกฟากหนึ่งครับ ผมจึงลองวิ่งตรงเข้าไปดูฮะ ซึ่งเป้าหมายในการตรงมาที่หมู่บ้านนี้ก็มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ ก็คือหาเจ้าไบโอกูครับ พอ loot ของเสร็จมาจำนวนหนึ่งแล้ว ผมยังได้ตัดสินใจออกเดินทางต่อฮะ แล้วค่อยตกแต่งบ้านนะค่อยไว้ทีหลังแล้วกันเนาะออกเดินทางกันต่อดีกว่า วิ่งไปพักใหญ่ๆก็เพิ่งนึกขึ้นได้ครับว่าผมต้องการหาอาหารไปป้อนเจ้าโมซาซอรัสด้วยครับ ผมยังได้ทำการล่าแกะที่อยู่บนเขานี้ทิ้ง วงเล็บฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ในวันที่สามร้อยยี่สิบมันก็ถึงเวลาสมควรแล้วในการยัดอาหารเข้าไปและตกแต่งพื้นให้แก่โมซาซอรัสครับแต่ก่อนหน้านั้นในระหว่างที่ผมให้อาหารวัวตามปกติผมก็ได้ไปเห็นเจ้า baby สเตโกซอรัสครับด้วยความที่ว่าผมเห็นมันว่าน่ารักดีผมเลยลองให้ฟางข้าวไปนิดๆหน่อยๆครับและมันก็โตขึ้นเฉยเลยฮะเอ้า ไฟไปเปล่าวะตอนนี้ผมจะได้ตัดสินใจครับธนูมาคันหนึ่งครับเนื่องจากว่ามันจะสำคัญมากในอนาคตอะแต่ผมไม่บอกตอนนี้อะเดี๋ยวหาว่า spoil ใช้เวลาของวันที่สามร้อยยี่สิบกับการตกแต่งพื้นให้แก่เจ้าโมซาซอรัสครับโดยผมเปลี่ยนจากพื้นธรรมดาให้เป็นพื้นของ stone brick ครับไหนดูผลงานซิสวยส่วนส่วนต่อไปนี้ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันผมอนาถตัวเองว่ะใช้เวลาสามร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสามร้อยยี่สิบสองกับการตกแต่งหลังคาครับแต่มันก็ออกมาไม่สวยเท่าไหร่อ่ะเกินคำบรรยาย ก็สภาพก็เป็นแบบไหนก็ดูเองแล้วกันนะ มันไม่มีความสมส่วนอะไรเลยอะผมตกแต่งแล้วท้อเองด้วย ในวันที่สามร้อยยี่สิบสามผมตัดสินใจทำการ craft เจ้า bookshelf ขึ้นมาเพิ่มครับเนื่องจากว่าผมต้องการ enchant ของที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับพูดไปแล้วก็ต้องทำสักนิดนึงครับผมตัดสินใจ enchant ของให้ครบทั้งชุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นชุดอุปกรณ์ในการขุดหรือสิ่งของต่างๆที่สามารถ enchant ได้เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันดีกว่าครับระหว่างทางก็ได้มาเจอเจ้าหนูของออโลซอรัสครับด้วยความอยากได้มันมาครอบครองจึงได้ตัดสินใจสู้กับมันทันทีด้วยความที่ว่าธนูผม enchant มาค่อนข้างแรงจึงทำให้ผมปราบมันได้ไม่ยากครับ ก่อนนอนผมก็ตัดสินใจฆ่าเจ้าควาก้านิดหน่อยก่อนจะทำการฆ่าตัวตายและไปนอนที่บ้านดีกว่าครับเออเรื่องมากดีแฮะวันที่สามร้อยยี่สิบสี่ผมตัดสินใจที่ทำการปล่อยเจ้าหนูโมซาซอรัสลงไปทันทีครับโดยปล่อยไปปุ๊บเฮ้ยโอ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 ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอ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 เออ เออเออผมหลอนเองขอโทษเอ้ยก็อย่างที่เห็นครับเจ้าหนูนี่มันมีนิสัยที่มีชื่อว่า aggressive ครับซึ่งมันไม่มีความเชื่องเลยครับซึ่งต้องต่อมันโตอีกนิดนึงผมจึงสามารถ tame มันได้ครับโดยตอนนี้ผมต้องยอมโดนมันกัดไปก่อนนะตอนแรกผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ว่าผมต้องทำการปลอดภัยไว้ก่อนครับผมตัดสินใจที่จะทำการล้อมรั้วแม่งเลยครับอ่าปลอดภัยไว้ก่อนเลยไหมล่ะด้วยความที่ยังเหลือเวลาของวันที่สามร้อยยี่สิบสี่ครับผมจึงตัดสินใจทำการสร้างกรงต่อไปทันทีและแน่นอนว่า ตัวที่ผมจะเลี้ยงไม่ออโลซอรัสก็คือเจ้าจระเข้ยักษ์แห่งลุ่มน้ำอเมซอน กูหลอนเองแหละเออเอาเป็นว่าผมเฉลยแล้วกันผมตัดสินใจที่จะทำการเลี้ยงเจ้าออโลซอรัสครับซึ่งผมก็ได้ทำการตกแต่งกรงออกมาสวยในพอสมควรเลยแหละเดี๋ยวดูเอาเองแล้วกันว่าสวยแค่ไหนผมได้ทำการนำต้นไม้ที่มีชื่อว่า
ซิกิล เซปริง
เอาเป็นว่ามันเป็นต้นไม้ดึกดำบรรพ์ที่ผมอ่านชื่อมันไม่ออกแล้วกันนะเข้าใจตรงกันดีเนาะ ด้วยความที่ว่าผมยังเหลือต้นไม้ดึกดำบรรพ์อีกสองต้นครับ ผมตัดสินใจปลูกมันให้หมดภายในกรงกรงเดียวเลยละกันฮะ เพื่อที่จะได้ทำการเลี้ยงให้เจ้าหนูออโลซอรัสมีความสุขอย่างที่สุดครับ ซึ่งผลตกแต่งของผมก็ออกมาค่อนข้างที่น่าพอใจเลยทีเดียวเชียวครับ เอาเป็นว่าผมอวยตัวเองแล้วกันนะ จากนั้นผมจะทำการฟักไข่ออกมาและในที่สุดมันก็แตกออกมาเป็นออโลซอรัสครับ โดยตัวนี้ค่อนข้างเชื่องเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ และจากนั้นก็จบในวันที่ สามร้อยยี่สิบห้า ครับ ด้วยความที่ว่ายอดวิวค่อนข้างจะดีสำหรับไดโนเสาร์ครับ และก็มีคนขอมาค่อนข้างจะเยอะ ผมจะตัดสินใจที่จะทำการทำคลิป สามร้อย วันครับ ซึ่งจะเป็น สามร้อย วันใน mod ใหม่ครับ ซึ่งตอนหลังๆจะมีทำการนำพายุหรือสิ่งของต่างๆเข้ามาด้วยให้เป็นอุปสรรคในการเอาชีวิตรอดของผม เอาเป็นว่าสำหรับใครที่จะดู อี พี สองแล้วคลิปนี้ ผมขอ สามพัน วิวครับ โอเคครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย see you จุ๊บจุ๊บฮะ ราตรีสวัสดิ์ครับ